รวมพลคนรักอีซูลดกระหน่ำ summer sale คันละ 100,000 บาทนะครับ เริ่มที่นะครับ All New ปี 2012 คันนี้ตัว L ตั้งอยู่ 489,000 ลดไป 110,000 บาท เหลือเพียง 379,000 บาท มาเลยครับ ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้นะครับ วันนี้ summer sale วันนี้สวิตบอกแล้วครับนะหน้ามืดตามัวอยากขายใจจะขาดนะครับคันนี้ 479,000 บาทลดไปอีก 100,000 บาทนะครับ เหลือเพียง 379,000 บาทนะเป็นอีซู All New รุ่น VGS ตัว Z นะครับนะฮะทุกคันการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม Blue Power 1.9 ตัวนี้ก็ตัวพิเศษนะครับตัว Z 479ลดไปอีก 100,000 นะครับ ตัว 4 ประตูตัวนี้ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ 499 เหลือเพียง 399,000 บาท คันนี้ 4 ประตูไฮนะครับ เหมือนกันครับ 499 นะครับ เหลือเพียง 399,000 บาท ถ้าเป็นแนวรถกระบะนะครับอีซูหรือจะเป็นโตต้ารีโวทุกคันลด 100,000 บาท สนใจมาที่นี่ครับ ที่ชื่อว่า 99 รถบ้านสุวิทย์ถูกและดี